ดีครับ พบกับผม ตั้นเชินยิ้ม ผมจะพาไปเล่นเกม Subway พร้อมแล้วไปเล่นกันเลย
แมวแมวแมว น้องแมวไอ้แกให้หน่อย
เกมวิ่งที่แหลกมาก วิ่งทีก็ถึงกับชนครับ <laughs>
พี่นัทแกให้หนูหน่อย พี่นัทแกให้หนูหน่อย
โอเคครับ
โอเคครับ
สถิติได้แปดสิบหกครับ
ไม่ไม่ให้แกมาเป็นหรอกมาแกเป็น
โอ้ได้แปดสิบหกครับ งั้นมาเริ่มกันใหม่นะครับ
นัทแกให้หน่อย
อ่ะ
พี่นัทแกให้หน่อย
โอเค
โอ้ย
รอบนี้ขอให้ได้มากกว่าเดิมนะ
เป็นแมวมันอยู่บนตัวกู มันก็มีหมด
มันแหลกอะ
โอ้ มันแหลก
แกได้
มา รับจากขอลองเล่นบ้าง โอเค นี่มา เอาเฮียตาย เออ ใช่ มันแหลกจริงๆ มันแหลกมาก
รีวิวหน่อยดิ
พบกับความแหลก
กินอะไรนะ
เอื้อ โอเคครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ
ทำไมมิวมันตัวเตี้ยนะ
บ๊ายบาย